คราวนี้ของเราในวันนี้นะครับพอจอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาในเกม Honkai Star Rail ใน patch สามจุดสาม นี้เนาะนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ hyacine นั่นเองนะครับ hyacine นั้นนะครับเป็นตัวละครใน path ความทรงจำที่มีความสามารถหลักนะครับก็คือเรื่องของการ heal เพื่อนร่วมทีม และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ผ่านการเพิ่มค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งช่วยทำให้ทีมที่สเกลตามค่าพลังชีวิตเนี่ยนะครับมี damage ที่แรงมากขึ้นด้วย สาวกทีมน้องข้าวนะครับน่าถูกใจตัวละครนี้กันเนาะดังนั้นในคลิปนี้นะครับพอจอก็เลยจะพาทุกคนมาพูดคุยกับตัวละครตัวนี้กัน ว่าโดยภาพรวมนะครับ skill ต่างๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง การปั้นตัวละครนะครับจะสามารถปั้นให้เก่งได้ยังไง รวมถึงว่าทีมที่สามารถเล่นกับตัวละครนี้ได้ดีนะครับจะมีทีมไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้พอจอพูดให้ฟังเนาะซึ่งทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับอย่ามัวรอช้าดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จอไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับพอจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ skill ต่างๆของตัวน้อง hyacine กันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่า mechanic สำคัญของตัวละครตัวนี้เลยนะครับจะอยู่ที่ในส่วนของน้องอีก้าเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นจากการทำความรู้จักกับน้องอีก้ากันก่อนดีกว่านะครับอีก้านั้นเป็น Memosprite นะครับซึ่งค่าพลังชีวิตสูงสุดของอีก้าจะถูกเซตไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของตัว hyacine เนาะและนอกจากนี้นะครับเวลาที่น้องอีก้าของเรานั้นมีการแจก heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก้านั้นก็จะมีโบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันโดยสามารถ stack ได้สูงสุดทั้งหมด สาม ชั้น รวมเป็นทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะฉะนั้นนะครับจากการแค่อ่านในส่วนของพรสวรรค์ตรงนี้นะครับทุกคนก็น่าทราบแล้วเนาะว่าน้องอีก้านั้นจะมีอยู่ สอง หน้าที่ด้วยกัน หน้าที่แรกก็คือการ heal นะครับแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการทำ damage อ่ะเรามาเริ่มต้นจากหน้าที่แรกกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของการ heal ทุกคน ซึ่งการ heal นั้นนะครับเพื่อนๆสามารถอ่านได้ที่ในส่วนของพรสวรรค์พูดเนาะก็คืออีก้านั้นนะครับจะมีค่าความเร็วตั้งต้นที่ศูนย์หน่วย พูดง่ายๆก็คืออีก้านั้นจะไม่มี turn เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวอีก้านั้นนะครับก็จะไม่ปรากฏที่ action bar ของการต่อสู้ ก็คือเวลาที่เราเสกอีก้าขึ้นมานะครับอีก้าก็จะอยู่ในสนามนั่นแหละซึ่ง monster ก็สามารถโจมตีอีก้าได้นะครับแล้วก็อีก้านั้นก็สามารถรับ buff จากเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนเดิม แค่ว่าจะไม่มี turn เฉยๆเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับเอาโบรเนียหรือว่าเอาน้องเมมนะครับในการดึงอีก้าขึ้นมาเล่นอีก้าก็จะรับ buff แค่จาก skill นั้นๆเพียงเดียว แต่สุดท้ายเราก็จะไม่ได้ action เหมือนเดิมเนาะโดยที่ว่าอีก้านั้นนะครับก็จะต้านสถานะทุกอย่างเลย แล้วก็เวลาที่เพื่อนร่วมทีมคนไหนก็ตามนะครับที่ไม่ใช่อีก้ามีการเสียเลือดไปนะครับไม่ว่าจะจากวิธีไหนก็ตาม จาก monster ตี skill ต่อสู้ของน้องข้าว หรือว่า แอล ซี ประจำตัวของตัว hyacine เองอีก้าก็จะมีการจ่ายเลือดของตัวเองนะครับทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันเพื่อทำการ heal ตัวละครที่เสียเลือดตัวนั้นเนาะลักษณะตรงนี้นะครับมันจะเหมือน buff เติมชีวิตของตัวไปลู่นะครับแค่ว่าของไปลู่นั้นมันนับแค่การโจมตีของ monster ในขณะที่น้องอีก้านะครับมันจะนับทุกการเสียเลือดเลยอ่ะส่วนเรื่องหน้าที่ในการทำ damage ของตัวอีก้านะครับอันนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ hyacine ของเรานั้น อยู่ในสถานะฟ้าหลังฝนเนาะซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ hyacine ของเราทำการกด skill ultimate นะครับโดยในระหว่างที่ hyacine นั้นอยู่ในสถานะนี้ แล้ว hyacine นะครับมีการใช้งาน skill ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill ต่อสู้หรือว่าท่าไม้ตายก็ตาม อีก้านั้นก็จะรับ turn พิเศษนะครับลักษณะคล้ายๆกับ turn แถมของตัวเซเล่หรือว่า turn แถมของตัวไมเดย์ซึ่งใน turn นั้นนะครับอีก้าก็จะออกไปทำ damage ใส่ monster ทุกตัวในสนามเลยเนาะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าการโจมตีตรงนี้นะครับมันอาจจะเหมือนการโจมตีต่อเนื่องก็จริงนะทุกคน แต่ท่านี้พอจอต้องบอกว่ามันนับว่าเป็น damage พูดนะครับมันไม่ถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องเนาะและนอกจากนี้นะครับสถานะฟ้าหลังฝนของตัว hyacine ยังมีความสามารถนะครับในการ buff การ heal ของตัวอีก้าด้วย ก็คือโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเรามีการเสียเลือด เดิมทีอีก้านั้นจะ heal แค่ตัวละครที่เสียเลือดเท่านั้นใช่ไหมครับแต่พออยู่ในสถานะฟ้าหลังฝนปุ๊บอีก้านั้นนะครับก็จะมีการแจก heal เพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปแล้วก็คือถ้า hyacine ของเรานะครับอยู่ในสถานะฟ้าหลังฝน หากมีตัวละครไหนก็ตามนะครับมีการเสียเลือด ตัวละครนั้นก็จะได้ heal เยอะสุดเนาะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี ของตัว hyacine ส่วนคนที่เหลือที่ไม่ได้โดนโจมตีนะครับก็จะได้ heal อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี นั่นเองเนาะอ่ะส่วนทักษะภูตอันนี้จะเป็นเรื่องของการกำหนด damage ของตัวอีก้านะครับก็คือเวลาที่อีก้านั้นนะครับออกไปทำ damage ในแต่ละครั้งอีก้านั้นจะทำ damage แรงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณ heal สะสมที่อีก้ากับ hyacine ทำไว้ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นอีก้ามันไม่สนใจเนาะว่าตัวมันนะครับจะมีค่าพลังโจมตี defense หรือว่า เอช พี เท่าไหร่ ขอแค่ว่า heal ให้แรงแล้วก็ heal ให้บ่อยเข้าไว้นะครับเดี๋ยว damage ของอีก้านั้นก็จะแรงเอง โดยพออีก้าออกไปทำ damage ในแต่ละครั้งนะครับปริมาณ heal สะสมที่บันทึกไว้นะครับก็จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มีไว้ป้องกัน damage ของอีก้านั้นจะแรงเกินไปนะครับจากการ stack heal จนล้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับลักษณะการทำ damage ของตัวอีก้าก็จะเหมือนกับการที่เพื่อนๆฝากถอนธนาคารเลยทุกคน เก็บออมสะสม heal ให้เยอะเข้าไว้ แล้วก็ถอนออกไปทำ damage ใส่มอน ยิ่งเก็บสะสม heal ได้เยอะเท่าไหร่ ปริมาณ damage ที่ทำออกไปนะครับก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะอาจบ skill ของน้องอีก้าไปนะครับมาต่อกันที่ skill ของคนเลี้ยงน้องอีก้าอย่างในส่วนของ hyacine กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายทุกคน skill ต่อสู้ของ hyacine นะครับจะเป็นการกินหนึ่ง skill point พร้อมกับ summon น้องอีก้าขึ้นมาบนสนามนะครับนอกจากนี้ skill นี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนในสนามด้วย ตามค่า Max เอช พี ของตัว hyacine เอง ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ตรงไปตรงมาเนาะไฮไลท์จริงๆนะครับจะมาอยู่ที่ในส่วนของ skill ultimate ทุกคน ซึ่งก็จะเป็นการเสกน้องอีก้าขึ้นมานะครับพร้อมกับเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมในสนามทุกคน เหมือนกับ skill ต่อสู้เลย แต่ว่าที่จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือมันจะเป็นการทำให้ hyacine ของเรานั้น เข้าสู่สถานะฟ้าหลังฝนด้วยนะครับเป็นเวลาทั้งหมด สาม turn โดยปริมาณ turn ที่เหลืออยู่นะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ที่เม็ดทั้ง สาม เม็ดนะครับตรงไอคอนของตัว hyacine เลย และก็ระยะเวลาในการคงอยู่ของสถานะนี้ ก็จะลดลงนะครับเมื่อเริ่มต้น turn ของตัว hyacine เองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากยืดสถานะฟ้าหลังฝนให้ยาวนานมากที่สุด เพื่อนๆควรกด ulti ของตัว hyacine ใน turn ของตัว hyacine เองนะครับแล้วก็อย่างที่พอจอบอกไปใน part ของ skill ต่างๆของตัวอีก้าเลยเนาะว่าสถานะฟ้าหลังฝนนะครับมันจะเป็นเงื่อนไขในการออกมาทำ damage ของตัวอีก้าในแต่ละครั้ง หลังจากที่ hyacine นะครับมีการใช้งาน skill ต่างๆ แล้วก็ยังเป็นสถานะ buff นะครับที่ทำให้อีก้าของเรานั้น สามารถ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้ แทนที่จะเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมแค่ทีละคนอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าสถานะฟ้าหลังฝนตรงนี้นะครับมันยังช่วยทำให้ปริมาณ Max เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมทั้งทีม เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับทีมไหนก็ตามที่สเกลตามค่าพลัง เอช พี damage ของตัวละครพวกนั้นนะครับก็จะแรงมากขึ้น ส่วนทีมไหนนะครับที่ไม่ได้สเกลตามค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ buff เอช พี ตรงนี้นะครับที่ได้มาก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นมีความอึดขึ้น แล้วก็โดน monster one shot ได้ยากมากขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็จริงๆแล้วนะครับมันจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เนาะก็คือเวลาที่น้องอีก้านะครับถูก summon ขึ้นมาในสนามแต่ละครั้ง hyacine นั้นนะครับจะได้พลังงานเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า หน่วยด้วยกันเนาะโดยในกรณีที่เป็นการ summon ครั้งแรกของการต่อสู้นะครับก็จะได้เพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับกลายเป็น สามสิบ หน่วยแทน ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันช่วยทำให้ hyacine ของเรานั้น สามารถกด ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยเนาะอ่ะแต่อะไรก็ดีนะครับพอจอต้องขอเตือนไว้นิดนึงว่าการ summon ที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับมันต้องเป็นการ summon จริงๆเท่านั้นเนาะก็คือมันต้องเริ่มต้นจากการไม่มีอีก้าในสนามก่อน แล้วเราค่อยเสกขึ้นมานะครับถึงจะได้พลังงาน สิบห้า หน่วย ส่วนในกรณีที่มีอีก้าอยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับการกด skill ต่อสู้ของ hyacine จะได้พลังงานเท่าเดิมเลยคือ สามสิบ หน่วยตามปกตินะครับมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นกลายเป็น สี่สิบห้า หน่วยแต่อย่างใดเนาะอันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของ bonus ability เนาะอันแรกเลยนะครับก็คืออีกาและก็ hyacine จะมีค่า critical rate นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับผนวกรวมกับในส่วนของพรสวรรค์แล้ว ที่บอกว่าอีกานั้นนะครับจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพื่อนๆก็น่าจะพอ get แล้วเนาะว่าตัวละครนี้นะครับมีความสามารถในการทำ damage ได้มากแค่ไหน แล้วมันทำให้เรานะครับสามารถบิวตัวละครนี้นะครับได้อย่างไม่ต้องปวดหัวด้วย ก็คือเราสามารถโฟกัสทำ เอช พี เปอร์เซ็นต์กับโบนัสรักษานะครับเพื่อทำการ heal แรงๆได้เลย ส่วนเรื่อง damage นั้นนะครับเดี๋ยวมันได้จาก crit rate แล้วก็โบนัส damage นะครับที่ได้จากในส่วนของพรสวรรค์เองเนาะไม่ต้องมานั่งฟาร์มหา stat crit rate นะครับหรือว่าเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้วลมให้ยุ่งยาก แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นมีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โบนัส ability ข้อนี้นะครับก็ช่วยทำให้ปริมาณการ heal ของตัว hyacine และก็อีก้าที่มอบให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะส่วนอันที่สองนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะก็คือ hyacine นะครับจะมีค่าต้านสถานะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ติด debuff ได้ยากขึ้น แล้วก็เวลาที่เรากด skill ต่อสู้หรือว่าท่าไม้ตายนะครับ hyacine นั้นก็จะมีความสามารถในการล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีม คนละหนึ่ง debuff ด้วยเรียกได้ว่าดีมากๆไฮไลท์จริงๆนะครับจะมาอยู่ที่อันสุดท้ายทุกคน ก็คือเวลาที่เรานะครับทำค่า speed ของตัว hyacine ได้มากกว่า สองร้อย หน่วยขึ้นไป ตัว hyacine นะครับแล้วก็อีก้าจะได้ค่า max เอช พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ช่วยทำให้เราสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้แรงขึ้น แล้วก็กลายเป็นถังเลือดนะครับให้น้องข้าวนั้นสามารถเก็บ ulti ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้นะครับค่า speed ที่เกินกว่า สองร้อย ขึ้นไป ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นโบนัสรักษานะครับให้กับเราด้วย โดยแจกสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อ hyacine ของเรานะครับมีค่า speed อยู่ที่ สี่ร้อย หน่วยนั่นเองเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำถึง สี่ร้อย หน่วยนะ และส่วนตัวพอจอไม่คิดว่าจะมีใครทำได้ด้วย ยกเว้นแต่ว่าเล่นใน Simulate Universe นะครับค่า speed ที่ต้องทำจริงๆนะครับจะอยู่ที่ สองร้อย หน่วยเนาะซึ่งอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่า hyacine นะครับเป็นตัวละครที่ base speed ค่อนข้างสูงเซลิกประจำตัวนะครับก็มีการแจก speed ให้กับเรา รวมถึง lc นะครับไม่ว่าจะเป็นประจำตัวหรือว่าของฟรีก็ตาม ก็มีการแจกค่า speed อีก เพราะฉะนั้นนะครับฟาร์มหาออฟรองแค่นิดหน่อยนะครับก็เกิน สองร้อย แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไปเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าค่า speed สองร้อย ตรงนี้เนี่ยนะครับคุ้มทำมากๆด้วย เพราะมันเป็นค่า speed นะครับที่ทำให้ cycle แรกของตัว hyacine นั้น สามารถ action ได้ถึง สาม รอบ และ cycle ต่อจากนั้นนะครับก็จะได้ action อีก สอง รอบในทุกหนึ่ง cycle ด้วย ก็จะกลายเป็นว่า hyacine นะครับจะเป็นตัวละครที่สามารถ action ได้ถี่มากๆ ซึ่งตรงนี้ส่งผลดีในหลายทีมแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของปริมาณ skill point การเก็บ stack ulti ให้กับตัวของเฟอร์เซียวหรือแม้แต่การเก็บ ulti ให้กับตัวของแอกรอนก็ตามนะครับในกรณีที่ hyacine ของเรานั้น มีการเปิดประจำตัวด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำ speed ให้ถึง สองร้อย หน่วยเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อ่านี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับ skill ต่างๆของตัว hyacine เนาะซึ่งเวลาที่เพื่อนๆไปเล่นจริงนะครับหลักๆแล้วที่เพื่อนๆควรรู้ ก็จะมีแค่ว่านะครับพยายามกด ulti ของตัว hyacine ใน turn ของตัวเองเข้าไว้เนาะเพื่อทำให้ระยะเวลา ulti ของตัว hyacine นะครับยาวนานที่สุด ส่วนในแต่ละ turn ของตัว hyacine นะครับจะเลือกกด skill ต่อสู้ หรือว่าใช้งานการโจมตีปกติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมของเรานะครับดีสุดแน่นอนนะครับว่าคือการกด skill ต่อสู้ในทุก turn เพราะมันช่วยทำให้ uptime ของ skill ultimate ของเรานะครับแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าถ้าทุกคนลองดูตามตารางนะครับในกรณีที่เราใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงาน แล้วกด skill ต่อสู้ทุกรอบ เราจะขาดพลังงานแค่ประมาณ สิบ หน่วยเท่านั้นนะครับในการกด ulti ทุก สาม turn ซึ่ง สิบ หน่วยตรงนี้นะครับขอแค่ว่า monster ตีอีก้าหรือว่า hyacine นะครับแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งใน สาม turn ก็คือได้แล้ว และการกด skill ต่อสู้ในทุกรอบนะครับก็ทำให้ปริมาณการ heal นั้นเยอะมากๆ ตรงนี้ก็ส่งผลนะครับทำให้ damage ของอีก้านะครับแรงมากขึ้นด้วยเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าการเล่นแบบนี้นะครับ มันทำได้แค่ทีมที่ตัวละคร carry ของเรานั้นไม่กินแต้ม skill เท่านั้นแหละทุกคน เช่นทีมของน้องข้าวหรือว่าเบลดเป็นต้น ส่วนทีมอื่นนะครับที่ตัวละคร carry ของเรากินแต้ม skill ทุกรอบ อันนี้ hyacine คงต้องตีปกติเพื่อสร้าง skill point บ้าง ซึ่ง combo ที่พอจะแนะนำนะครับก็คือการกด skill ต่อสู้หนึ่ง turn แล้วอีก สาม turn ต่อมานะครับเราทำการโจมตีปกติไปเลยทุกคน combo นี้นะครับเราจะได้พลังงานพอๆกับการใช้งาน skill ต่อสู้ทุกรอบเลย แต่ว่าเรานะครับจะได้แต้ม skill ที่เยอะกว่า แลกกับการที่ว่าเราจะกด ulti ทุก สี่ turn แทน และ damage ของตัวอีก้านั้นก็จะเบาลงด้วย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้กด skill ต่อสู้เพื่อ heal สักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าลองคิดดูให้ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่อง damage มันไม่ใช่หน้าที่ของตัวละคร sustain ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นเราเสีย damage ตรงนี้ไปก็ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ สามารถเล่น combo แบบนี้ได้เลยสำหรับวิธีการเล่นตัวละครนี้ก็จะมานี้นะครับ หรือว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่อยากมานั่งจำมาก ว่าต้องมานั่งกด skill ต่อสู้ทุกกี่ turn พอจอแนะนำว่าให้จำไว้แค่ว่า ulti ของตัว hyacine นะครับให้เก็บไว้กดใน turn ของตัว hyacine เองจำไว้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะแล้วที่เหลือนะครับจะตีปกติหรือว่าใช้งาน skill ต่อสู้ เพื่อนๆก็สามารถไปดูที่หน้างานเองได้เลย อยากได้แต้ม skill นะครับก็ตีปกติไป หรือว่าถ้าอยากได้ heal นะครับหรือว่าแต้ม skill มันเหลือ ก็สามารถกด skill ต่อสู้นะครับเพื่อทำการเก็บ heal เพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวของอีก้าก็ได้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี playstyle ในการเล่นที่หลากหลายมากเลยเนาะ อ่ะต่อมานะครับพอจะพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่มองว่าคลิปของพอจอมีประโยชน์และก็อยากให้คนเห็นเยอะๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับพอจอด้วยเนาะรวมถึงคนที่ไม่กด sub นะครับอย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอด้วยกันนะครับในด้านของการอัพ test นะครับต้องบอกว่าทุก skill ของตัว hyacine นะครับยกเว้นแค่การโจมตีปกติแค่อย่างเดียว มีความสำคัญทั้งหมดเลยเนาะเพราะจริงๆแล้วนะครับส่วนตัวพอจอแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะอัพเต็มทั้งหมดนะครับอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับใครก็ตามที่ทรัพยากรอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น พอจอแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นนะครับจากการอัพ skill ที่มีความสามารถในการ buff เพื่อน แล้วก็การ heal เป็นสำคัญก่อนเนาะซึ่ง skill ที่สำคัญนะครับก็จะมีในส่วนของ skill ultimate นะครับที่อัพไปแล้วนะครับจะทำให้เรานั้นสามารถแจกค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากขึ้น ส่วนเรื่องของการ heal นะครับก็จะมีอยู่สอง skill ด้วยกันนะครับก็คือจะมี skill ต่อสู้ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ภูตก็เราอัพตามๆกันมานะครับโดยให้ความสำคัญพอๆกัน แล้วก็หลังจากที่เรานะครับเน้นอัพ skill ในส่วนของการ heal กับการ buff เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับต่อมาถึงค่อยมาโฟกัส damage ของตัว hyacine เนาะซึ่งก็คือ skill ทักษะภูตแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับทำการปลดมาซิตี้นะครับรวมถึง test ย่อยต่างๆด้วยพวกนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยเนาะ อ่ะส่วนเรื่อง Light Cone นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลือกที่สามารถใช้งานได้กับตัวของ hyacine นะครับถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเนาะแน่นอนนะครับว่าดีสุดจะเป็นในส่วนของประจำตัวนะครับและต้องบอกว่าดีมากๆด้วย พอจอพูดได้เลยนะครับว่าสำหรับตัวของ hyacine นะครับจะบอกว่า skill ต่างๆของเขานะครับเกือบครึ่งหนึ่งอยู่ที่ประจำตัวเลยก็ว่าได้ คือมีกับไม่มีนะครับเรียกว่าต่างกันเยอะเนาะเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเพราะว่า part นี้เลยทุกคน ก็คือเวลาที่ตัวของ hyacine นะครับมีการใช้งาน skill ต่างๆ เช่นการโจมตีปกติ skill ต่อสู้หรือว่าท่าไม้ตาย Light Cone จะมีการหักเลือดของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับทุกคนคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ตัวเลขอาจจะเห็นว่าน้อยนะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมด้วยว่าอีก้านั้นจะมี passive นะครับที่เวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเรามีการเสียเลือดจากวิธีไหนก็ตาม ตัวเขานะครับจะมีการฮิวคืนให้ เพราะฉะนั้นนะครับ Light Cone ใบนี้มันช่วยทำให้ passive ของอีก้านั้นสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นเนาะซึ่งตรงนี้ส่งผลเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามันช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลือดอยู่เรื่อยๆนะครับเราจะสามารถเก็บ ulti ของน้องข้าวได้ไวมากขึ้น แล้วก็เวลาที่อีก้า heal ในแต่ละครั้งนะครับมันก็จะมีการเก็บสะสมปริมาณการ heal ก็ช่วยนะครับทำให้ damage ของอีก้าที่เวลาที่เขาโจมตีออกไปในแต่ละครั้งมี damage ที่สูงมากขึ้นด้วย รวมถึง mechanic การลดเลือดตรงนี้นะครับตัวละครตัวอื่นก็สามารถหยิบไปใช้ประโยชน์ได้ ยกตัวอย่างเช่นเบรดเป็นต้นเนาะเบรดเราจะสามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับอยากเห็นว่าการหักเลือดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับมันส่งผลน้อย จริงๆแล้วมันส่งผลเยอะกว่าที่ทุกคนคิดเนาะรวมถึงประจำตัวยังมีผลนะครับทำให้เวลาที่อีก้าของเรานั้นออกไปทำ damage ในแต่ละครั้ง มันจะมีการแปะ debuff เปราะบางใส่ monster ตัวที่โดน damage ซึ่งก็คือทั้งสนามใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นมี damage ที่แรงมากขึ้นด้วยเนาะอย่างในทีมของน้องข้าวน้องข้าวก็จะแรงขึ้นมังกรของน้องข้าวเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี playstyle ในการเล่นที่หลากหลายมากเลยเนาะขึ้นทริปปี้กับ เอ็ม ซี ความทรงจำนั้นก็จะแรงขึ้นเหมือนกันเนาะเพราะงั้น part นี้ถือว่าดีมากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงว่าสถานะเปราะบางตัวนี้นะครับมันนับเป็น debuff ด้วย นั่นหมายความว่าเวลาที่ hyacine ของเรานั้นนะครับมีประจำตัว เธอก็จะมีความสามารถในการไปเล่นในทีมที่ต้องการการใช้ debuff ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของทีมแอครอนเป็นต้นเพราะงั้นบอกเลยนะครับว่าประจำตัวนั้นดีจริงๆอ่ะแล้วก็จะมีบางคนที่ถามใช่ไหมครับว่าสำหรับ hyacine นั้นประจำตัวกับ อี หนึ่ง นั้นอันไหนดูคุ้มค่ามากกว่ากันสำหรับ อี หนึ่ง ของตัว hyacine นะครับมันจะมีส่วนช่วยในการทำให้ ulti ของตัว hyacine จากเดิมทีที่สามารถแจก max เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะกระโดดขึ้นนะครับกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แทน รวมถึงว่าก็จะมีการขโมยความสามารถของตัวโหลชาเข้ามาด้วย ก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับทำการโจมตีใส่ตัวของ monster ตัว hyacine อี หนึ่ง นะครับก็จะมีการ heal คืนให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะสำหรับทีมของน้องข้าวนะครับก็ต้องบอกว่า อี หนึ่ง กับประจำตัวนะครับในแง่ของ damage ที่เพิ่มขึ้น ถือว่าเพิ่มขึ้นในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับคือเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เปิด hyacine มาเพื่อน้องข้าวแค่คนเดียวเนี่ยนะครับจะเปิด อี หนึ่ง หรือว่า เอส หนึ่ง ก็ได้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าทุกคนลองดูประโยชน์ในทีมอื่นด้วยนะครับที่ไม่ใช่ทีมน้องข้าว ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่า อี หนึ่ง นั้นค่อนข้างแย่กว่าประจำตัวพอสมควรเลย เพราะว่าทีมอื่นที่ไม่ได้สเกลตามค่าพลังชีวิตเนี่ยนะครับประโยชน์ของ อี หนึ่ง นั้นจะมีแค่การเพิ่มปริมาณการ heal ให้กับเราเท่านั้น ส่วน max เลือดที่เพิ่มขึ้นนั้นก็จะเพิ่มความอึดให้กับเราเฉยๆเนาะในขณะที่ประจำตัวนะครับจะมีการเพิ่ม damage ให้กับเราด้วย ผ่านการแจก debuff เปราะบางนั่นเองนะครับเพราะส่วนตัวพอจอแนะนำว่าถ้าจะเลือกเปิดจริงๆนะครับระหว่าง เอส หนึ่ง กับ อี หนึ่ง เป็นพอจอพอจอเลือกเปิด เอส หนึ่ง หรือว่าประจำตัวจะดีกว่านะครับส่วนใครที่ไม่ได้เปิดประจำตัวนะครับทางเลือกของผู้เล่นสายฟรีก็จะเหลืออยู่แค่อันเดียวเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ แอล ซี จากร้านค้าเฮอร์ต้า พอจอไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ light cone ใบอื่นแล้วนะครับ เพราะว่า light cone ใบอื่นที่นอกเหนือจากใบนี้เนี่ย มันจะไม่มีการแจกค่า speed ให้กับผู้สวมใส่ มันจะทำให้ hyacine ของเรานะครับทำค่า status ได้ยากมากขึ้น จริงๆแล้วมันจะมี light cone อาร์ อี อาร์ อีกใบหนึ่งใช่ไหมครับที่มีการแจก base speed ให้กับเรา แต่ว่าโดยรวมแล้วมันไม่คุ้มเท่ากับ light cone จากร้านค้าเฮอร์ต้าเนาะ ดังนั้นให้เลือกใช้เป็น light cone ใบนี้แค่ใบเดียวเลยนะครับ ส่วน MC ความจำนะครับให้เปลี่ยนไปใช้ Victory in a Blink ซึ่งก็คือ LC จากร้านค้า Forgotten Hall แทนเนาะ อ่ะส่วนเซตลีกนะครับแน่นอนว่าดีสุดจะเป็นในส่วนของเซตใหม่นะครับเซตสองมีการแจก speed ให้กับเรา หกเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง speed ตรงนี้จะได้ที่หน้า status ของตัวละครเราเลยเนาะแล้วก็หลังจากที่ hyacine หรือว่าอีก้านะครับทำการ heal เพื่อนร่วมทีมตัว hyacine นะครับก็จะได้ speed เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์รวมถึงก็สามารถแจกค่า critical damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซึ่ง speed ใน part หลังตรงนี้นะครับจะเป็นค่า speed ที่เราได้ในการต่อสู้เนาะมันจะไม่ได้ขึ้นโชว์ที่หน้า status ของตัวละครของเรานะครับเพราะโดยภาพรวมแล้วเซตนี้นะครับจะมีการแจก speed ให้กับเราเพิ่มเติมสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเนาะก็ช่วยทำให้เรานั้นทำค่า speed ถึง สองร้อย หน่วยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มเซตใหม่นะครับก็สามารถใช้เป็นในส่วนของ combo เซตสองแทนได้เนาะซึ่ง combo ที่พอจอแนะนำนะครับก็จะเป็นสอง speed คู่กับสอง speed นะครับส่วนใครที่ทำ speed ถึงแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเซตอื่นที่มีประโยชน์มากกว่า จะใช้เป็นสอง speed บวก healing bonus นะครับหรือว่าจะเป็นสอง speed คู่กับในส่วนของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็สามารถใช้งานไปก่อนได้ แต่สุดท้ายแล้วส่วนตัวพอจอแนะนำว่านะครับก็ควรจะเปลี่ยนไปเป็นเซตใหม่อยู่ดีเนาะเพราะว่า crit damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันถือว่าดีจริงๆนะครับยิ่งในทีมที่มีคนทำ damage หลายๆคนในทีมเดียวนะครับเช่นทีมน้องข้าวทีมเฮอร์ต้าเนี่ยนะครับคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะส่วนจากระดับนั้นนะครับแนะนำที่สุดจะเป็นในส่วนของ Giant Tree เนาะเซตนี้มีการบวกค่า speed ให้กับเรา หกเปอร์เซ็นต์นะครับช่วยทำให้เราทำค่า status ได้ง่ายมากขึ้นรวมถึงมีการแจก Healing Bonus เพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราก็สามารถเก็บ ulti ให้น้องข้าวได้ไวมากขึ้นรวมถึงว่าตัวของอีก้านะครับก็จะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเหมือนกันดังนั้นส่วนตัวพอจอแนะนำให้ใช้เป็นเซตนี้นะครับอ่ะแต่ว่าในกรณีที่เพื่อนๆไปเล่นในทีมอื่นนะครับที่เรื่องของปริมาณการ heal อาจจะไม่ได้จำเป็นมากรวมถึง speed นั้นก็ทำถึง สองร้อย นะครับอาจจะไม่ได้อยากได้ speed มากกว่านี้ ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้งานเป็นเซต buff เพื่อนได้เหมือนกันนะครับเช่นลูชาก้านะครับหรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆเล่นคู่เบลดนะครับจะใช้เป็นในส่วนของตัวพานาโคนี่ก็ได้ หรือว่าใช้เป็น Broken Q นะครับในการแจกค่า Critical Damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ได้เหมือนกันแถม hyacine นั้นก็จะได้ค่าต้านสถานะเพิ่มขึ้นด้วยทำให้เรานะครับสามารถทำต้านสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งถ้าทำได้นะครับ hyacine ของเราก็จะไม่โดน debuff อะไรเลย เพราะงั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนค่า status นะครับก็ปั้นเหมือนตัวละครสายเฟื่องฟูที่สเกลตามค่าพลังชีวิตได้เลยนะครับสร้อยใส่เป็นฟื้นฟูพลังงาน ลูกแก้วนะครับใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์รองเท้าใส่เป็น speed นะครับแล้วก็เสื้อนั้นให้ใส่เป็น Healing Bonus เนาะส่วนเวลาที่เพื่อนๆฟาร์มของนะครับก็โฟกัสที่เรื่องของการทำค่า speed ก่อนเป็นสำคัญนะครับให้ทำให้ถึง สองร้อย ให้ได้ ซึ่งจะเป็น สองร้อย หน่วยที่หน้า status ของตัวละครของเราเลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ใช้งานเป็นเซตใหม่ เนื่องจากว่าเซตใหม่นะครับจะมีการแจกค่า speed ให้กับเราในการต่อสู้อีก หกเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นค่า speed ที่เราต้องทำนะครับมันก็จะลดลงเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยนะครับก็เพียงพอในการใช้งานแล้วอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับพอจอต้องพูดอย่างนี้ว่าเพื่อนๆอย่าไปโฟกัสเรื่องของการทำ speed สองร้อยเป๊ะๆเนาะสามารถทำเกินกว่า สองร้อย ได้ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ speed ที่เกินกว่า สองร้อย ก็จะเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของ Healing Bonus นะครับทำให้ตัว hyacine นั้น heal ได้แรงขึ้น ซึ่งการ heal แรงนั้นนะครับก็ส่งผลทำให้เราสามารถเก็บ ulti ของน้องข้าวได้ไวมากขึ้น รวมถึงว่านะครับ damage ของน้องอีก้านะครับก็แรงตามปริมาณการ heal เหมือนกัน damage ของอีก้าก็จะแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เพื่อนๆฟาร์มของไม่ว่าจะใช้เป็นเซตไหนก็ตามนะครับก็โฟกัสทำค่า speed ของเราให้เกิน สองร้อย หน่วยไปเลย ได้เกิน สองร้อย หน่วยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าระวังอย่าขาดละกันนะครับอ่ะส่วนค่า status ที่เหลือนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับก็จะมี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่า Critical Damage โดยให้เราให้ความสำคัญของ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับมากกว่า Critical Damage เนาะเพราะว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับได้ทั้งเรื่องของการ heal แล้วก็ได้ทั้งเรื่องของ damage ในขณะที่ค่า Critical Damage นั้นได้แค่ damage เพียงเดียว แล้วก็อีกค่า status หนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของค่าต้านสถานะเนาะตัว hyacine นะครับจะมีค่าต้านสถานะพื้นฐานที่เกิดจากการอัพ test นะครับทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน รวมถึงผลจาก Bonus Ability นะครับก็จะมีการเพิ่มค่าต้านสถานะให้กับเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งมันเป็นค่าต้านสถานะที่มากๆมันทำให้เรานะครับสามารถโฟกัสฟาร์มค่านี้จนทำให้ต้านสถานะของเราเนี่ยนะครับถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ ซึ่งถ้าทำได้นะครับ hyacine ของเรานั้นจะต้าน debuff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันค่อนข้างดีมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรทำค่าต้านสถานะด้วยนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องทีมทุกคนเอาจริงแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ตัว hyacine นะครับเป็นตัวละครในสาย sustain หรือก็คือตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมทีมยังไงซะเพื่อนๆก็สามารถพาไปได้ทุกทีมอยู่แล้วเนาะอยากจะพา hyacine นะครับไป heal ให้กับทีมไหนๆนะครับก็สามารถเลือกได้เต็มที่เลยอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราจะพูดถึงทีมที่สามารถใช้ประโยชน์จากตัวของ hyacine ได้มากที่สุดนะครับยังไงซะแน่นอนนะครับว่าหนีไม่พ้นทีมที่สเกลตามเลือดนะทุกคนเพราะทีมพวกนั้นนะครับจะได้รับประโยชน์จากสถานะฟ้าหลังฝนในการเพิ่ม max เอช พี ให้ตัวเองซึ่งทำให้ damage ของตัวเองนั้นแรงมากขึ้นและส่วนใหญ่นะครับทีมที่สเกลตามเลือดก็มักจะมีการกินแต้ม skill ที่น้อยทำให้ hyacine นั้นนะครับสามารถเล่นใน playstyle ที่ดีที่สุดได้ก็คือการกด skill ต่อสู้ทุกรอบที่ถึง turn ของตัวเองเนาะดังนั้น damage ของอีก้าในทีมนี้นะครับจะแรงมากๆส่วนทีมที่ดีที่สุดนะครับยังไงซะก็ต้องพูดถึงทีมน้องข้าวเลยเนาะเรียกได้ว่า hyacine นะครับ tailor-made มาให้ทีมน้องข้าวเลยก็ว่าได้ damage ของน้องข้าวนะครับก็แรงขึ้นจากการได้ max เอช พี ที่เพิ่มขึ้นและ hyacine นะครับก็ช่วยทำให้น้องข้าวนั้นสามารถเก็บ ulti ได้ไวด้วยไม่ว่าจะจากการ heal นะครับที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อมีการเสียเลือดการที่น้องข้าวมีถังเลือดให้กินเยอะขึ้นนะครับจากการมีน้องอีก้าเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวในทีมหรือแม้แต่ max เอช พี ที่เพิ่มขึ้นจาก skill ultimate ของตัว hyacine นั้นก็ช่วยทำให้ทีมของน้องข้าวนะครับมีถังเลือดที่มากขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับ hyacine ในทีมของน้องข้าวนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะอ่ะแต่ว่าพอจะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับในแง่ของ damage รวมหรือว่าปริมาณมังกรที่น้องข้าวสามารถเสกขึ้นมาได้ถ้าเราเทียบกันนะครับระหว่าง hyacine อี ศูนย์ แล้วก็ไม่เปิดประจำตัวกับในส่วนของตัวกาลาเกอร์ก็ต้องบอกว่ามันไม่ต่างกันขนาดนั้นเนาะเพราะว่ากาลาเกอร์นั้นนะครับก็มีความสามารถในการ heal ที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันสิ่งที่ hyacine นั้นดูเหนือกว่ากาลาเกอร์จริงๆนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ว่า hyacine นั้นเข้ามาช่วยทำให้น้องข้าวนั้นสามารถเล่นในสถานการณ์ที่หลากหลายได้มากขึ้นซะมากกว่าเนาะเพราะว่าการ heal ของตัวกาลาเกินนั้นนะครับมันขึ้นกับสถานะเมาไม้ที่เป็น debuff บนตัว monster เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเจอกับสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับที่มีจำนวน monster ค่อนข้างน้อยหรือว่า monster นั้นนะครับมีการเปลี่ยน wave อยู่เรื่อยๆเช่นในส่วนของ Pure Fiction เป็นต้น ปริมาณการ heal ของตัวกาลาเกินนั้นนะครับก็จะลดลงมากๆในขณะที่ปริมาณการ heal ของตัว hyacine นะครับไม่ว่าจะมอนน้อยหรือว่ามอนเยอะก็ตาม สุดท้ายแล้วก็จะสามารถ heal ได้ใกล้ๆเดิมเนาะเพราะว่าการ heal หลักของตัว hyacine นั้นนะครับขึ้นอยู่กับตัว hyacine เองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวของ monster มากหรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆเล่นน้องข้าวนะครับคู่กับตัวละครที่ไม่ค่อยตีมอนหรือว่าตีมอนได้แค่ทีละตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของซันเดย์หรือว่าลวนเหมยเป็นต้น การใช้กาลาเกอร์ในทีมแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะมากใช่ไหมเพราะว่าเราจะได้ heal จากตัวของกาลาเกอร์ค่อนข้างน้อย การเปลี่ยนมาใช้งานเป็น hyacine นะครับก็จะดีขึ้นมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากทำให้ทีมของน้องข้าวนะครับสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้น ไม่กลัวทั้ง เอ็ม โอ ซี Pure Fiction นะครับหรือว่าคอนเทนต์ไหนๆก็ตาม hyacine นั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ทีมของน้องข้าวแรงขึ้นจริงๆนะครับพอจะแนะนำว่าควรพิจารณาเปิดในส่วนของ light cone ประจำตัวของ hyacine ด้วย เพราะประจำตัว hyacine นะครับช่วยทำให้เราสามารถเก็บ ulti ของน้องข้าวได้ง่ายมากขึ้นแถมมีการแปะ debuff เปราะบางเพิ่มด้วยนะครับทำให้ทีมของน้องข้าวนั้น สามารถทำ damage ได้สูงขึ้นด้วย อีกตัวละครที่ดีไม่แพ้กันนะครับก็คือเบลดทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับทีมน้องข้าวเนาะเพราะว่าเบลดนั้นถือว่ามี damage ที่ค่อนข้างเบานะครับเราอาจจะต้องรอดูการ buff ใน patch สามจุดสี่อีกทีเนาะว่าเบลดนั้นจะน่าเล่นและก็แรงขึ้นขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่เบลดกับ hyacine นะครับสามารถ combo กันได้ดี เป็นเพราะว่าเบลดนะครับมีการกินเลือดของตัวเองอยู่เรื่อยๆ นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถ trigger passive การ heal ของตัวน้องอีกาได้ค่อนข้างดี ส่งผลทำให้อีกานะครับสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ hyacine นั้นก็ช่วยทำให้เบลดนั้นมี damage ที่สูงขึ้นด้วย จากการเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดนะครับจากสถานะฟ้าหลังฝนนั่นเองเนาะและก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้า hyacine ของเรานั้นมีการเปิดประจำตัวด้วย เพราะนอกจากประจำตัว hyacine นะครับจะช่วยทำให้ damage เบลดนั้นสูงมากขึ้น จากการแปะ debuff เปราะบาง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใส่ตัวของ monster แล้ว ประจำตัวนั้นนะครับยังมีการลดเลือดของผู้ร่วมทีมทั้งทีมด้วย นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ถึง turn ของตัว hyacine นะครับเบลดจะได้ stack การโจมตีต่อเนื่องทั้งหมดหนึ่ง stack ด้วยกัน แล้วอย่าลืมด้วยนะครับว่า hyacine นั้นเป็นตัวละครที่ทำ speed เยอะด้วย นั่นหมายความว่า turn ของตัว hyacine นั้นก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมซึ่งก็ส่งผลนะครับทำให้เบลดนั้นได้ stack การโจมตีต่อเนื่องที่เยอะมากๆเรียกได้ว่าภายในหนึ่ง cycle เบลดนั้นอาจจะออกการโจมตีต่อเนื่องได้ถึง สอง รอบ โดยไม่ต้องพึ่งให้มอนนั้นโจมตีเบลดเลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็น combo ที่ดีเลยทีเดียวเนาะส่วนตัวละครที่สเกลตาม เอช พี อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ My Day อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่า My Day นะครับอยากได้การ heal เดี่ยวแรงๆเวลาที่ My Day กด skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับจะได้สามารถกินเลือดของตัวเองได้เยอะ แต่ hyacine นะครับมีความสามารถในการ heal เดี่ยวที่ค่อนข้างต่ำทุกคน เด่นในเรื่องของการ heal หมู่เหมือนหลิงชาซะมากกว่า เพราะฉะนั้นส่วนตัวพอจะไม่แนะนำให้เล่น hyacine คู่ My Day เนาะอ่ะส่วนตัวละครอื่นนะครับที่อาจจะไม่ได้สเกลตามค่าพลังชีวิตบางตัว บางตัวละครนะครับก็มี combo ที่ดีกับตัวของ hyacine เหมือนกันเนาะที่พอจอค่อนข้างชอบนะครับจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน คือเฟยเซียวไอกรอนแล้วก็ดีเฮอร์ตาสำหรับตัวของเฟยเซียวนะครับยังไงซักก็ต้องบอกว่าตัวละคร sustain ที่ดีที่สุด ก็ยังคงเป็นในส่วนของอเวนจูรินอยู่ดีเนาะเพราะว่าอเวนจูรินนั้นมี skill ที่เหมาะกับตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้ว แค่ว่า hyacine นั้นนะครับถือว่าเป็นตัวแทนที่ดี สำหรับคนที่ไม่มีอเวนจูรินเนาะ เพราะว่า hyacine นะครับเป็นตัวละครที่มี turn ค่อนข้างเยอะ จากการทำ speed ที่สูง แล้วก็มีการ action ของตัวน้องอีก้านะครับแถมให้ด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับสามารถเก็บ ulti ให้กับตัวเฟยเซลได้ดีเลยทีเดียวเนาะ นอกจากนี้ hyacine นั้นยังมีข้อดีที่มากกว่าอเวนจูรินนิดหน่อยด้วย ก็คือการออกการโจมตีของตัว hyacine นะครับมันขึ้นอยู่กับตัวของ hyacine เอง ในขณะที่การออกการโจมตีต่อเนื่องของตัวอเวนจูรินนั้น มันจะขึ้นอยู่กับการโจมตีของ monster ยิ่งมี monster ที่ตีหมู่เยอะๆนะครับอเวนจูรินของเรานั้นก็สามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อย เพราะฉะนั้นนะครับในสถานการณ์ที่ monster ไม่ค่อยตีเรา hyacine นั้นก็มีแนวโน้มนะครับที่จะสามารถเก็บ ulti ให้กับตัวของเฟยเซียวได้ดีกับอเวนจูรินได้เหมือนกันเนาะดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ได้แย่เลยทุกคนส่วนทีมไอเกรอนนะครับอันนี้จะแพงหน่อยทุกคน เพราะว่า hyacine นั้นจะสามารถเล่นกับไอเกรอนได้ดี ก็ต่อเมื่อ hyacine นั้นมีประจำตัวด้วย เนื่องจากว่า skill ต่างๆที่เป็นพื้นฐานของตัว hyacine นะครับไม่มี skill ไหนเลยที่มีความสามารถในการแปะ debuff ได้ debuff ของ hyacine นะครับจะไปอยู่ที่ในส่วนของ light cone ประจำตัวเนาะซึ่งในกรณีที่ hyacine นะครับมีประจำตัวเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกรณีของเฟเซลเลยทุกคน เพราะน้องอีก้านั้นก็ถือว่ามีปริมาณ action ที่ค่อนข้างถี่เลยทีเดียวเนาะในทุกสี่ turn ของตัว hyacine นะครับอีก้าจะสามารถ action ได้ถึง สาม ครั้ง ซึ่งนั่นเท่ากับสาม debuff ให้กับตัวของไอเกรอนเลยเนาะทำให้ไอเกรอนของเรานั้นนะครับสามารถเก็บ ulti ได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเปิด hyacine พร้อมกับประจำตัว ก็สามารถพาไปเล่นคู่กับไอเกรอนได้นะครับส่วนทีมของดีเฮอร์ต้านะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าการโจมตีของอีก้านะครับมันเป็นการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ออกค่อนข้างบ่อยทำให้เรานั้นนะครับสามารถเก็บ ulti ให้ดีเฮอร์ต้าได้ค่อนข้างเยอะหลิงชานั้นยังคงดีกว่าอยู่นะครับเพราะว่าทุก skill ของตัวหลิงชาเป็น damage หมู่ทั้งหมดแต่ว่า hyacine นั้นนะครับก็ถือว่าเก็บได้ในปริมาณที่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้เปิดหลิงชาจะเปิด hyacine ให้ดีเฮอร์ต้านะครับก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่เลยเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นทีมทั้งหมดที่น่าสนใจของตัว hyacine นะครับ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าชอบกันเนาะสุดท้ายนี้นะครับลองเล่น hyacine แล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้าง หรือว่ามีคำถามอะไรก็ตามนะครับที่พอจออาจจะไม่ได้ตอบภายในคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามพอจอไว้ใต้คลิปได้เนาะไว้เดี๋ยวพอจอว่างจะแวะมาตอบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยทำให้ทุกคนนั้นสามารถเล่น hyacine ได้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถตัดสินใจได้เนาะว่าจะเปิดหรือว่าไม่เปิดตัวละครตัวนี้อ่ะส่วนในคลิปนี้นะครับส่วนตัวพอจอขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันนะครับส่วนในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ